Place ห้องพักรายวัน ซอยเพชรเกษม 69 เปิดให้บริการแล้ววันนี้ด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน ห้องพักใหม่ สะอาดที่จอดรถสะดวกสบาย A Place เพชรเกษม 69 โทรเลย 081-920-5353 หรือ 098-965-5964
อพาร์ตมิลค์ร้านนมสดปังปิ้ง อาหาร เครื่องดื่ม และของอร่อยอีกมากมาย พร้อมเสิร์ฟแล้ววันนี้ ที่อพาร์ตมิลค์เพชรเกษม 69 โทร 084 953 3434
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอยู่กับงามและรายการ Meet and Eat นะคะ วันนี้งามอยู่ที่ซอยอ่อนนุช 9 เขตสวนหลวง จะพามาทานเต้าทึงและขนมหวานโฮมเมดยามค่ำคืน ที่โดดเด่นด้วยเมนูหลากหลายที่ร้านนี้เลยค่ะ มุกเต้าทึง ร้านมุกเต้าทึง ตั้งอยู่ปากซอยอ่อนนุช 9 ริมถนนอ่อนนุช คุณมุกเจ้าของร้านเล่าถึงที่มาของร้านว่า เดิมทีนั้นเริ่มมาจากร้านขายน้ำแข็งใส ซึ่งขายมาได้ 5-6 ปี แล้วจึงค่อยๆขยับขยายและเพิ่มเมนูขึ้นมา ทั้งเต้าทึงและขนมหวานอื่นๆ จนถึงทุกวันนี้ก็ขายมาเกือบ 25 ปีแล้ว จุดเด่นของเมนูทางร้านคือ ทางร้านจะทำเครื่องและวัตถุดิบเองทุกอย่างและทำใหม่ทุกวัน เรียกได้ว่าเป็นโฮมเมดทุกเมนูเลยค่ะ และเรามาเริ่มกันที่เมนูเต้าทึง ที่ใส่เครื่องถึง 15 อย่าง นั่นก็คือแป้งโบเกีย แป้งเซ็งซิมอี ลูกชิด เส้นแก้ว แปะก๊วย รากบัว ห้วยสัว พุทราจีน เห็ดหูหนูขาว ถั่วเขียวเลาะเปลือก ข้าวบาเล่ ถั่วแดง แห้วเชื่อม ลูกบัว ลำไย และ1ถ้วยนี้ ราคาเพียง 40 บาทเท่านั้นค่ะ บัวลอยไข่เค็มและบัวลอยไข่หวาน ร้านจะปั้นเม็ดบัวลอยเองเป็นบัวลอย7สี ตัวเม็ดบัวลอยไม่ต้มจนเละเกินไปค่ะ ยังมีความหนึบหนึบ ส่วนน้ำกะทิก็หอมและไม่มันจนเกินไป ปังกล้วยทอด จะนำขนมปังมาห่อกล้วยหอม แล้วนำไปทอด เสร็จแล้วราดด้วยซอสช็อกโกแลต เสิร์ฟตอนร้อนๆ เพราะทางร้านจะไม่ทอดทิ้งไว้ แต่จะทำใหม่เมื่อสั่งเท่านั้น ขนมปังสังขยา ให้ทั้งสังขยามาแบบสีเขียวใบเตยและสีส้ม มาพร้อมกับขนมปังนึ่งอุ่นๆ ขนมปังนุ่มไม่ยุ่ย ส่วนสังขยาไม่หวานมากจนเกินไป นอกจากนี้ทางร้านยังมีเมนูอื่นๆอีก ไม่ว่าจะเป็นไอติมทอด ไอติมไข่แข็ง ลอดช่องเผือกข้าวเหนียวดำ ทับทิมสลิ่มมะพร้าว และน้ำแข็งใส ร้านมุกเต้าทึงสาขาอ่อนนุช เปิดขายทุกวันเวลา 17 นาฬิกาจนถึงเที่ยงคืน สามารถสั่ง Delivery หรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 083-700-0787 หรือจะไปทานที่สาขาพัฒนาการ สาขาลาดกระบัง และสาขาราม 2 ก็ได้เหมือนกันค่ะ อย่าลืมนะคะ นึกถึงร้านเต้าทึงและขนมหวานโฮมเมดยามค่ำคืน ที่โดดเด่นด้วยเมนูหลากหลาย ต้องร้านมุกเต้าทึง รับรองอร่อยแน่นอน Meet and Eat Confirm ค่ะ